เช่าจ่ายค่าเช่าเรทแล้วก็เบี้ยวค่าเช่านะครับ มันเป็นปัญหาเพราะอะไรเอ่ยนะครับ เพราะหนึ่งคือเจ้าของแบบเรานะครับ ก็ต้องมาคอยตามตลอดนะครับ หรือไม่บางทีเลวร้ายสุดก็คือเขาก็หนีหายไปเลยนั่นเองนะครับ วันนี้ก็ได้รวมนะครับ สี่ วิธีแก้ไขปัญหาเนี่ยจ่ายช้ากับเบี้ยวค่าเช่าเนี่ยมาให้นะครับ อันดับแรกเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ที่เจ้าของห้องเช่าหรือทรัพย์เช่าเนี่ยจะต้องมีก็คือสัญญาที่ชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจ่ายค่าเช่าล่วงหน้า วิธีการที่เราจะเข้าไปยึดห้องโดยถูกกฎหมายนะทำยังไงนะครับ และค่าปรับที่ชัดเจนสำหรับตอนที่เขาจ่ายล่าช้าเนี่ยควรจะปรับวันละกี่บาทอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็เวลาที่เราไปเอาห้องคืนเนี่ยเรามีสิทธิ์ทำอะไรในห้องบ้างโดยที่เราไม่ถือเป็นการบุกรุกและรบกวนคนเช่านะครับ สองนะครับเป็นวิธีเบสิกเลยนะ นั่นก็คือการเก็บเงินประกันล่วงหน้า หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะเงินประกันนี้มันจะเป็นเงินประกันที่เราจะต้องเอาไปจ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าทำความสะอาด ค่าซ่อมแซมบำรุง ในกรณีที่คนเช่าแกหนีหายตายจากไปหรืออย่างอื่นใดก็ตามนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นเงินประกันที่คนเช่าจะรู้สึกว่าเขาจะต้องได้นะครับ แล้วเขาจะต้องอยู่ให้ครบสัญญา หนึ่ง ปี หรืออื่นๆถึงจะสามารถได้คืนนั่นเองนะครับ อันที่สามมันอาจจะดูเป็นเรื่องของ พี ดี พี เอ นิดนึงนะ แต่ก็ยังสามารถทำได้อยู่นะ ในกรณีที่เราเป็นเจ้าของแต่เขามาสอบถามนะ ก่อนอื่นก็คือเรานะจะต้องดูก่อนเลยว่าคนเช่าเราเนี่ยทำอาชีพอะไร ทำงานที่ไหน แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็คือขอดูเลยละกันว่าหนังสือรับรองเนี่ยมีทำงานจริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการการันตีได้ว่าถ้าเขามีงานทำจริง แปลว่าเขามีค่าเช่ามาจ่ายให้เราได้จริง ในการที่เขาจะเอาเงินเดือนมาจ่ายให้เรานะครับ อันที่สี่นะ ก็คล้ายๆกับการจ่ายค่าคอมให้นายหน้าหาคนเช่านี่แหละ แต่ว่าทำในรูปแบบบริษัทเนาะ ก็คือการใช้บริการบริหารงานเช่าของบริษัทนะครับ ที่รับบริหารงานเช่าโดยเฉพาะเลยนะ ก็หักค่าใช้จ่ายไปนะครับ แต่ก็คุ้มกับการดูแลนะ ก็คือเขามีระบบมีสัญญาและมีทีมคอยควบคุมดูแลอย่างชัดเจนนะครับ ก็จะลดปัญหาในเรื่องของการจ่ายล่าช้าและการเบี้ยวค่าเช่าได้เป็นอย่างมากนะครับ ก็เป็นสี่วิธีนะครับที่ผมหามาให้นะสำหรับการที่เราเจอปัญหาในเรื่องจ่ายล่าช้านะครับ กับการหนีค่าเช่าเนาะ ก็เอาไปใช้ได้นะครับ อาจจะใช้กับแบบห้องเช่าหรือว่าทรัพย์เช่าของตัวเองได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น